นี่ครับ คลัตช์ออกมาแล้วครับผมคลัตช์ไม่หมดครับ คลัตช์ลื่นครับผมคลัตช์ลื่นแล้วก็ เวลาออกตัวมันสั่นนะครับรถมันจะสั่นครับคลัตช์ลื่นครับผมเนี่ยครับแล้วก็ หน้าตัวนี้ก็ไปแล้วครับผมบางหมดแล้วครับกินไม่เท่ากันครับ แล้วก็ดูหน้าคลัตช์ ดูหน้าหวีคลัตช์ครับนี่ครับ วินครับผม ได้เอาไปล้างได้เอาไปเกียร์หน้าวินนะครับผม เนี่ยล้างหน้าวิน เนี่ยครับผม คันนี้นะครับ นี่ครับ รถบ้านอาจารย์ครับแล้วก็ยางครับผม ยางก็ถอดเสร็จเรียบร้อย เตรียมส่งงานครับผมรอลูกค้ามารับอย่างเดียวครับผมนี่ของคารถหกล้อครับผม คารถหกล้อหกล้อดำนะครับผมแล้วก็นี่กระทะเทรลเลอร์ครับนี่เพลาครับผมกระทะเทรลเลอร์ กระทะเทรลเลอร์ครับนั่นครับหกล้อดำคันนั้นครับผมแล้วก็ทำเทรลเลอร์คันนี้นะครับผมเปลี่ยนเพลาทำ ต่อคอกใหม่นะครับผมต่อคอกแล้วก็เปลี่ยนเพลาตัวนี้ครับผมเปลี่ยนเพลาตัวนี้ครับเป็นเพลา F ครับผม นั้นเพลา115ครับเปลี่ยนเป็นเพลา F ครับ แล้วก็นี่กระทะสี่ลูกครับผมสี่ลูกนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ